พุ่นน่ะ แห้งเกือบตายหมดพุ่นน่ะเห็ดแห้งเกือบตายหมดนี่มันอยู่ในหากไม้ สวัสดีค่ะสาวเดือนจ้ามาพบมาพ้อกันในป่าเห็ดค่ะพี่น้อง ป่าเห็ดป่าเห็ด เข้าป่ามากก็จะเห็น น้ำตกกลางป่า อันชุ่มชื่น <laughs> เขียวขจีพุ่มสวัยเบิดแล้วค่ะ ไปค่ะเราไปหาเบิ่งเห็ดมันปู แต่ว่ามีเห็ดผึ้งเลือดออกแล้วเดี๋ยวสิไปหาเบิ่งเห็ดผึ้งเลือดเนาะ ไปค่ะ ตายแล้ว หลายคันเลยโอ้จรวดพี่น้องจรวด <laughs> ตกใจหมด จรวดดีนะคะ เห็ดออกแล้วพี่น้องแต่ว่า แห้ง สาวเดือนบ่ได้เอามาเอาหลายมื้อแล้ว แห้งค่ะ ฝนบ่ตก แล้วก็แห้ง เอาคือเก่าค่ะเอาไปแช่น้ำเอา คือแห้งว่ะ เห็ดฝรั่งเศส นี่ค่ะมันจะออกก่อนหมู่ตรงนี้เพราะว่ามันตากแดด มันได้แดด ก็จะอยู่ในดิน <laughs> ขุดเอา เยอะเลยนะคะเดี๋ยวเดี๋ยว เยอะเอาไปล้างเอาค่ะ ไม่มีใครรู้หรอกค่ะมันออกเดี๋ยวข่อยหู มาเอาทุกปีค่ะ บ่ได้ค่ะใส่มีด <laughs> แน่น โอ้ยนั่นนะค่อยๆโอ้ละ แห้งแล้วก็เอาคือเก่าล่ะค่ะ เห็ด ฤดูต้นฤดูกาลเห็ดมันปูออกแล้วค่ะ ไม่ได้ฝนนะป้าหลายเลยล่ะ สงสัยข่อยบ่ได้มาเอาตาพุ่นน่ะ อาทิตย์เดียวเนี่ยค่ะเนี่ย มันแดดดี นี่เหงาใหม่หากใหม่ ออกบ่ได้ ดอกบางใหญ่เลยพี่น้อง ก็ไปล้างเอานะคะ ไปล้างเอาล้างเอา โอ้ย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เยอะเลยนะคะ ว้าย แมงวันหลายค่ะมันหอน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะเดินเก็บกองไว้นะ เพราะว่าเดี๋ยวต้องตัดขาเนาะ อืมมันบ่เบิดเลย จักรยาน อึบอึบ อืม อืม พี่น้องค่ะ แมงวันทำไมมันเยอะ อืม ขุดเห็ด ขุดเห็ดมันปูค่ะ เห็ดก็ได้ขุดเอาเลยจ้ะ เดี๋ยวจะตัดขา อืม ใส่ใหม่ อืม เยอะเลยค่ะ แป๊บนึงนะ แป๊บนึงนะ นี่ค่ะ อืม กำลังเป็นเบี้ย เดี๋ยว เก็บไว้ อุ้ย แมงวันเยอะมาก แบบรำคาญเลยอะ เป็นแต่แมงหลายแต่ปีนี้ <laughs> ร้อนว่ะ ใต้ห่มใหม่มันจะสวยค่ะ เห็นปะ สวย สวยงาม สวยงามเนาะค่ะ อืม กล้องข่อย เดี๋ยวๆ บ่พิกัด พักกัด บ่ค่ะพี่น้อง ใต้ห่มใหม่มันสิสวยงาม ไปพาเขาดีกว่ามา พุ่นน่ะ <laughs> แห้งเกือบตายหมดพุ่นน่ะ เห็ดแห้งเกือบตายหมด นี่มันอยู่ในหากไม้ หากหญ้า บ่ตาย ได้เสย เทิงๆน่ะตายหมดเลย พี่น้องแดดมันร้อนหลาย เออ มาค่ะเฮาขุดเห็ดนำกัน เดี๋ยวขอถ่ายรูปพุ่มนี้หน่อยสิ เดี๋ยวอันเก่าแล้วล่ะ <coughs> มาแม่ค่ะ มาขุดเห็ดซอยสาวเดือน <laughs> เกือบแห้งตายเบิดเนาะ เออ สาวเดือนเก็บกองไว้สิตัดขาเด้อ แดดร้อนร้อนค่ะ ใส่ละ หักละ ดอกใหญ่คัก อื้อ เพิ่นอยู่ในอัน <laughs> กอหญ้า ดีบ่ตายแดดก่อน อืม ป๊าด เพิ่นขึ้นมาได้ไหมคะ พี่น้อง เละหมดแล้วล่ะ มันอ่อนค่ะ เห็ดพันธุ์ โอ้ย แต่สิโตนแบบนั้น ออกบ่ได้ ก็ ลองขุดมันกัน โอ้ล่ะเห็นบ่ งามบักใหญ่เลยออกบ่ได้ น่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวคนเล็มเอา เห็ดฝรั่งเศสนี่แหละค่ะ ในป่ายังบ่ออกเลยค่ะในป่าจะสวยเนาะ อันนี้ต้นต้นปีไม่ใช่ละ โอ้ย นายแมงวัน โอ้ย ดอกเห็ด ดีบ่แห้งตายเบิด ดอกทุมุที่มี กำลังขึ้น อันนี้ ได้มาไว้ก็ได้ก่อนค่ะเพราะว่า อยู่ข้างถนนค่ะ มันเกิดก่อนหมู่เนาะถึกแดดละซะ ดอกอ่อน แผดเห็ดฟิตเออ เออเห็ดผึ้งแฝดพิษค่ะพี่น้องอันนี้เห็ดพิษเด้อ ใต้ดอกแล้วสิขาขาว ขาขาวขอบแดง ออกแล้วเต็มเลยล่ะเห็นอยู่ เห็ดพิษ เห็ดล่มไหมสาวเดือนลืมได้ไงมันต้องออก ก็ดู โอ้ยจนเหี่ยว มันต้องออกเห็ดล่มก็ลืม อืม เฒ่าแล้ว เดี๋ยวต้องเดินหาเห็ดล่มแล้วล่ะค่ะ สาวเดือนลืมได้ไงฤดูเนี้ย เหลืองอลาม แมงกะลาย โอ้ย เหลืองอลามตะการตา